กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อพอพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซองน้องเดือน ฝากกลับไปกดติดตามซองน้องด้านเด้อพี่น้องเด้อ
ปรับหมดนะ
อิหยังมาเถ่า ถ้าการซอยก็ล้างถ้วยล้างจานพี่น้องเลย ก็คือปวดหัวป่ะ
เปิดได้แล้วบัดนี้นะ ปรับ Video.Guru
เอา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 สิไปทางไหนเนาะ
ให้แบบว่าเปิดบ่ได้ไปเถ่า
อ้วนแล้วน่ะบ่ไร
ไล่อยู่มันบ่ดังเราอ่ะ
ไรอยู่ มันบ่แห้งบ่
อืม
เปิดดูมันนะ กลัวฮอดตัวนี้ได้หั่นน่ะ มาแล้วก่อน
แล้วได้ไม่เท่าตัวนี้นะ
เรื่องเรื่อง ลูกโทรทานขึ้นอัน
แล้ว ว่าก็สงกรานต์
โอ้ยสุดท้ายหาเป็นโครงการได้เรื่องค่ะ
ส่วนได้กระโดดเยี่ย มันสีแห้งกว่าตัวนี้
เดี๋ยวไปเอื้องานใกล้เลย
กระโตกนะเป็นเป็นมุมเมียนได้ก็ได้ได้ด้วย
ไว้ละขวดนะ
เอาได้ถามเก็บกันมาเองเนาะ
จ้า
เข่งก็เมียนในหนองเนี่ยเก็บ
สามขวดเลยกะสิให้ล่างยวนสามเดือน ช่วยกันคนละมือซองมือพี่น้องเอ้ย
บดีสองมือ
นี่ได้ไพ่เสี่ยว
คนละมือละสองมือ
มันบ่เสี่ยว
อืม
เฮ็ด ที่ไม่ใช้ขนาดน้ำมันหลุด
ไปเขาติดพี่ดอกกูได้ เอามือน่ะ
ลากออกไปแล้วเก็บออกไปนั่นนี่ จะเด็ดหน้าเลยบ่ ย่อขันตั้งหน้า นี่คือเด็ดหน้าเลยเอาขอใน
แล้วเอาไว้นอกแล้วไม่ได้จะเอาเขา เดี๋ยวมันบอกเสด็จแล้วอ่ะ
เอาก็ยังว่าย่อขึ้นตั้งให้มันสะเด็ดน้ำได้ยินอยู่บ่
บ่ได้ยิน
บ่ได้ว่าให้เอาเข่าเราได้เดียวนี่
ชูเลยได้แล้วว่ะ
อย่านะ เจ้าอย่าสร้างคอยเจ้าน่ะลูกจะเกิดมาสีดำคือข่อย
สามสิบสองพอ
แพงแน่วะสิ อยากได้แบบนี้วะสิ
นี่นะปุ้ย ปุ้ย
ฮะ
มันอยากดำหรือมันอยากขาวก็ว่าแต่มันออกมาเป็นนะ ทองนะ
เอาใหม่เลย
เกินสามสิบห้าเห็นนะมันเกินสามสิบห้าเห็นเลย
บ่เอาเลยเฮ้ยเนาะลูกใครไม่ทัน
มันสิเป็นเด็กอันอัจฉริยะบ่ สลาดเกินได้สามสิบห้า อันบอกกระทะละล่าแล้วก็หอยแล้วนั่ง
เอาไปสะดวก เอา เอาเอาเนี่ยได้ค่ะเนี่ย
กระซ่ามันก็ล่างมือเจ้าเขาเมียน
มันโหลดอันนั้นเนาะ
เมื่อเช้าเราก็ล้างไปรอบหนึ่งแล้วได้นี่ มา ล้างแล้ว
หา
ต้มปลาเนี่ยตาเสียดายเนาะ
ปลาหรือไก่
มันจ่อย
ต้มปลา อืม
เอา
ว้า
เอาไปต่อมาเมื่อกี้นะ
เก่งเบิด อ๋อ ปิ้นออกมาลูกนั่นน่ะพัดมัน
อ้าว
ช่วยเตอร์นี่
เอาเรียงเรียงกัน
เลยหาอ่านเลย
นี่เล่นเอียง
ตายอยู่กันติด
โบ
อะไรคือยัด
เต็มแล้วกูยัดใส่
อะไรคือยัด
ยัดถ้วยใส่ไง
ยัด
กูแกกูย่ำอะไรแล้วแบบนู้
<laughs>
ยายุ
โอ้ยเห็ดเลยก็เอาไปเห็ดลูกหัว นี่ล้างอันนี้ใส่
ใส่หยัง
ใส่ถ้วยใส่
แม่เฒ่ายันลูกหลานบ่ได้
อย่าว่าซ่านว่าซี่นะพี่น้องมือยุบเลยได้อีเดือน
ฮะ
กูล่างอยู่มือกะ
จักแล้วแล้วแต่เจ้าแล้วบ่ต้องล้างแม่เฒ่าเพราะว่าถ้าบ่เติมน้ำปลาแล้วมันมันอยากจางแห้งน้ำยำมื้อนี่นะ
เนาะ ให้มัน อยู่ในมือแล้วเนาะ
แม่น
ผักหอมผักเมียนในสิบวชที่ยำใส่บ่มีผักหอม
มีหั้นแหละ
ที่ไหนบอกอันนี้ไม่ใช่ที่
งานแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกำลังล้างถ้วยล้างจาน
ใจสุขุสุขคนเนาะ
แม่เฒ่าก็เลยสิเตรียมยำให้คนละพูดคนละพูดว่าซั่น
ให้ลูกให้หลานก่อน กูละตอนทั้งตอนพี่น้องเอ้ยบ่ไร
แม่เฒ่า ข่อยสิเอาตัวนี้ได้
เก็บว่าไอเดือน
ข่อยจะเอามายำ
ต้องได้ยำ
เออเด็กร้ายตัวนี้
กิโล แม่เฒ่าชอบบ่ต้องมาจากเถื่อเลยพี่ติเราอยากได้
เอามาเยี่ยมของเดียวออกนอก
เฮาได้เปรียบได้หมดนี่นะ
ทางล้างกระโต ทางล้างกระโต
ล่างหลังกระทก ตั้งหลังงวกหาหลัง เอ้ยตั้งหลังงวกหลังกระโตกไปเลี้ยวมากระโตกหลังกระโตก เยี่ยมเอ้ยตั้งหลังไปเลี้ยวหาตั้งหลัง
บ่นะใช่อันอันตัวเศษมันน่ะ
ล้างกระตุกล้างกระตุกแม่นล้างหิม
เสร็จอาหารนะ
อืม
หิม
เรียบร้อย
โอ้ป่าสิมาคือว่ามา
นั่นนะต้มปลานะ
ไม่ยังได้พูดทางแต่สายมาให้ใส่ลำให้พูด
เอานั่นนั่นตัวปาก
มีตัวหั่นอยู่ยัง
อยู่ในสาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา
นี่มันอย่างกวนกันตะกูอีอันนี้ก็ได้
ลอยดิ
แล้วก็
เอามาล่างแล้วแล้วหนูเหยียบ
ยังเลยทั้งล่างกระโตกอยู่แล้ว
ยังไงกับทั้งล้างกระโต นั่นเบิร์ดสะบอจะบ่เปิดนั่นนี่นะเหยียบ
เปิดติ
เอาถอใส่ซะก่อนยังเปิดมันยังบ่โป่งแสงนัว
จนมันมีหม่องยืนพี่น้องเอ้ย
เอามากระโตก มันกลัวหน่อย ต้อง
ปกติปกติก็สิเป็นแม่น้องเดือนกับน้องมวยนั่งคัดอยู่ค่ะ
ต้องให้ ต้องต้องให้
เนาะ มันไปเป็นตะกล้องเลย
แม่น
ก็หนึ่งลอยแห้งเลย
แต่มารอบนี้เปลี่ยนนาที
อืมผู้แม่ผู้เจ้าคือสิลอยแท้มาอ่อน
แม่น อุ้ยปลาดำคือเป็นตะแพงค่ะวะ
เอ้ย มาค่ะว่าวถือ
น่า
เอา
ค่ะว่าวถือเอามา
เอาบ่ฮู้จักกันนะ
เออ
เอาบ่ฮู้จักกัน
ฉันว่าได้เลยฮะต้องมีส่วนแบ่งด้วยประดำ
<laughs> น้องมวยก็บ่ได้ออกมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยอยากลูกให้แต่ผัวเพิ่นออกมาใส่บาตรบ่าวขวัญออกมาใส่บาตรแล้วเพิ่นก็เข้าเมื่อเลย
เยี่ยม ไอ้ไอ้ควันไอ้ควันว่าสิมาล้างถ้วยนะ
โอ้ยมันเมื่อยสามหกแล้วบ่แม่นบ่
ทางใดเลย
เมื่อแล้ว
โอ้ยเบาดุยฮันนี่แล้ววันแล้วสิมาล้างถ้วยซอยเจ้าองว่ะ
อือ
แม่นเถอะมาล้างถ้วยซอยตัวบ่ บ่นะ
กำลังจะไปกันมาตอนนี้มันแล้วเลยมันมาละ
อ้าวเซียนเว้าเรื่องบ่าวดุยซะดอกไปบุญบัดโพนเพิ่นเห็นข่อยนะเพิ่นบ่ทักยามมื้อแลงเสร็จมาเจ้าคือบ่ทักเฮาแน่ว่าซั่น อ้าวเจ้าไปติเจ้าจะสิตามเฮาว่าซั่นทางเขาวัดว่าซั่นอ้าว เพิ่นผู้เห็นน่ะแสนมาถามเฮาว่าเฮาคือบ่ทักเพิ่น เฮาก็งง <laughs> ไผบ่เห็นเฮาก็บ่แม่นเนาะบุญบันโพนไปอยู่กลาง <laughs> เขาพ้อนะเขาอยู่กลาง
บ่เห็นมึงกุย
ฮะ
บ่เห็นมึง
อาจจะได้เจ้าบ่ได้ไปเบิ่งเขาพอด น่ะ
ไปแต่มือบ่ได้เปิดงาน
ไปหัน
เฮ็ดนะชวนไปแต่มือบ่เปิดงาน
แต่ว่า
มือเขาเปิดเอามาพากันไป
มือเขาเปิดงานกับไปมือที่สองกับไป
เอามาหนูเยี่ยมล่างมากระตุกไปนั่นนะสิไปหอยมันแล้วนี่
น้องเยี่ยมนั่นพี่ลึกว่าไป
ไปทางกลางเว้นไปทางกลางคืน
ไว้นี่นะเว้ย
อืมไปเบิ่งหมอลำเรื่องไปนั่งไห้นะหมอลำเรื่องอีก
บ่นะ
ตาตูบตาโป
ไปนั่งหิวนอนเลยคืออยู่
จนเปลี่ยนเสียง
เยี่ยมมึงไปเบิ่งหมอลำเลือก
สวัสดี
เท่บ่เอื้อย <laughs> น้องเยี่ยมไปเบิ่งหมอลำเรื่องสอดแจ้ง
ไปนั่งงานนอนอีกมั้ง
หมอลำเรื่องกับลิเกเนี่ยเดียวกันบ่
เดี๋ยวเป็นนางเอกให้เขา
โบคนละอันเลยเนาะ
คล้ายๆกันเนาะ
โอ้ยเขา
บ่ได้ไปป้อนเงินให้อันเวลาเขาร้องติ
บอไปนั่งหิวนอนนี่มั้ง
กันมันก็บ่ได้ค่ายกันอีกเดือน
ฮะ
เป็นนางจับมือเขาสิชื่อบ่
เออจับมือกับประยัดแล้ว
อ้าวสมัยตะกี้นั้นชุมเฮาไปน่ะมีตู้มีหยังเนาะ เดี๋ยวนี้ยุคโควิดเด้ผู้สาวยุคโควิดไปเบิ่งหมอลำเรื่อง <laughs> มันบ่มีตู้บ่มีอันวงคือตะกี้
มานั่งอันนั้นให้มาอีแม่
ลาและป้าลุงแล้วเรียบร้อยและคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเดือนนะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามส่องน้องด้าพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกราบสบายดี